เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาคลิปเอ้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นรถเก๋ง5 ประตูครับ ปี 2008 เก๋งทีด้า ในราคาเพียง 79,000 บาทเท่านั้นเองรถสวยๆราคาหลักหมื่น พร้อมใช้ได้เลย เครื่องดี แอร์เย็น ช่วงล่างแน่น หลังคาเรียบๆครับไม่บุ๋มไม่ผุ บอดี้ดีไม่มีชนหนัก เกียร์ออโต้ครับสีขาวสวยๆโฉม5 ประตู รถไม่เคยอุบัติเหตุนะครับ ภายในสภาพดีสมบูรณ์ เกียร์ออโต้ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะเดิมๆครับฟูๆ ยังสวยนะครับ ห้องโดยสารสะอาด สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่แถวโลตัสกาดรวมโชคเชียงใหม่ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับ สามารถติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ครับ ปี 2008 ครับ 79,000 บาทนะครับ สภาพอย่างดีปีไม่เก่ามากครับ คุ้มค่าคุ้มราคา สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ